เรื่องราวของเด็กหญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าน้า เธอเป็นคนที่ชอบตื่นตั้งแต่เช้าทุกวัน เธอชอบไปเก็บพืชที่หลังบ้าน เพื่อที่จะเอามาทำขนมปัง มื้อเช้าก่อนที่จะไปโรงเรียน เรื่องราวจะเป็นเช่นไร เราก็เชิญมารับชมกันได้เลย ตอนนี้พี่เจก็ยังไม่ตื่นเลย เราตื่นเช้าเกินไปหน่อย ไม่เป็นไรหรอก <sighs> ทำขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปปลุกพี่เจตื่นดีกว่า พี่เจตื่นได้แล้ว ตอนนี้เช้าแล้วนะ มึงมาปลุกกูทำไม กูไม่อยากไปโรงเรียน ถ้าพี่ไม่อยากไป ยังไงพี่ก็ต้องไปนะ เออ ไปก็ไป งั้นเดี๋ยวกูไปก่อนนะ จ้ะ แล้วพี่จะไปไหน ไปกินข้าวแป๊บเดียวเดี๋ยวมา เดี๋ยวหนูไปที่ห้องก่อนนะ เอ๊ พี่ดูอะไรอยู่นะ พี่ โอ้ย น่าตกใจหมดเลย นี่นายยังจำเราได้อยู่หรอ เออใช่ เราก็เป็นเพื่อนรักกันมาตลอด จะไม่จำได้ไง แล้วตอนปิดเทอมนายเป็นยังไงบ้าง ก็สนุกดี โดนพ่อใช้ตลอดเลย ดีละที่โดนพ่อใช้ ยังไงเราก็โดนพี่ใช้เหมือนกัน อ๋อ พี่เธอคงจะว่างเกินไปมั้ง เดี๋ยวเราขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะ อ้าว พี่เจ ทำอะไรอยู่หรอ แล้วทำไมไม่เข้าห้อง กูทำอะไรมันก็เรื่องของกู กูทำการบ้านไม่เสร็จ นี่พี่เอาสมุดหนูไปหรือเปล่า กูขอยืมหน่อยนะ บอกคนในห้องด้วยว่ากูมาสายนะ นี่พี่อยู่ม.5 นะ ไม่ได้อยู่ม.4 แต่โจทย์มันก็คนละชั้นกันนะ เขาให้มาไม่เหมือนกันนะ พี่ลองดูดิ เซฟกูทำผิด เอาไปสมุด เอาสมุดกูมา กูไม่ได้ทำสักข้อเลย ทำไงดีเนี่ย งั้นเดี๋ยวหนูไปก่อนนะพี่เจ ฝากบอกคนในห้องกูด้วยว่ากูมาสายนะ กูจะอยู่ในห้องน้ำนี่แหละ พี่เจนะพี่เจ อย่าลืมนะ กูไม่ได้อยู่ในห้องน้ำนะ อ๋อ อย่างนี้เอง พี่ถึงนิสัยไม่ดีจริงๆนะ ดีที่ไม่ขโมยเอาหนังสือไปส่ง งั้นคงไม่ได้ส่งแล้วสิ ไม่ต้องไปสนใจหรอก ทำเสร็จหรือยังการบ้านตอนปิดเทอม ยัง ก็มันยาวขนาดนั้นใครจะไปทำเสร็จ เดี๋ยวเราจะสอนให้นายนะ ขอบใจ เธอทำข้อไหนไม่ได้เธอก็บอกเรามาได้นะ โอเคขอบใจมากนะ เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังไงเราก็รอครูเข้าห้องก่อนก็แล้วกัน นะ อะไร ฮั่นแน่ชอบเขาก็ไม่บอกนะ ป้าแค่มองเฉยๆแล้วเขาคือใครหรอ เด็กใหม่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ล่ะ เฮ้ย แน่เขินเขิน เงียบ เราทำการบ้านอยู่ ตอนนี้ครูมาแล้ว นักเรียนทุกคนทำความเคารพ ส
ส
วัสดีครับคุณครู
วัสดีครับคุณครู
สวัสดีจ้านักเรียนทุกคน วันนี้ห้องเราก็มีเด็กใหม่เพิ่งย้ายเข้ามากลางเทอมนะ ครูจะให้เขาแนะนำตัวหน้าชั้นเรียนนะ เชิญจ้า <coughs> สวัสดีทุกคน ผมชื่อสาร ยินดีที่ได้รู้จักนะทุกคน เฮ้ย เอาล่ะ นักเรียนทุกคน การบ้านส่งพรุ่งนี้หลังเที่ยงนะ ไปทำมาด้วย ค่ะ ใครจะไปพักเบรกก็ไปนะ เอ้านี่จะไปไหนไม่ทราบหรอ จะไปกินข้าวมีอะไรหรอ ฮะอยากจะทำความรู้จักแล้วเธอชื่ออะไรหรอ ชื่อนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ คนอะไรไม่น่ารักเลย โอ้ยแซวเฉยๆทำไมต้องโกรธกันด้วย นายก็ไม่หล่อเหมือนกัน ไม่หล่อหรอ แล้วทำไมต้องมองแล้วเขินด้วยตอนที่อยู่ในห้อง ไม่ได้มองนายสักหน่อย แค่รอเพื่อน ตกลงจะไปหรือยัง ถามอยู่ได้ เออ แล้วเจอกันที่ห้องนะ สวัสดีค่ะครู อ้าวนะ ว่าไงจะกลับแล้วหรอ ค่ะ นะแล้ววันนี้ทำไมพี่เธอถึงไม่มาโรงเรียนล่ะ หนูไม่รู้ค่ะ พี่ให้หนูบอกอย่างนั้นคือเราก็มาโรงเรียนด้วยกันอยู่ค่ะ ไม่เป็นไรหรอกหนู ไปบอกพี่ของหนูด้วยว่าครูอยากจะพบเขาที่ห้องพักครูนะ ไปละ
นะ แล้วพี่เธอเป็นยังไงบ้าง
ก็สบายดีแม่
ไม่มีอะไรหรอกลูก แม่แค่ถามเฉย
เดี๋ยวหนูไปก่อนนะแม่
ๆจ้ะลูก
ทำไมมึงกลับบ้านมาดึกๆดื่นๆตอนนี้น่ะ กูนอนไม่หลับรู้ไหมก็เพราะกูห่วงมึงนะ แล้วที่พี่โดดเรียนล่ะ หมายความว่าไง ก็กูอยากกลับไง กูเป็นห่วงมึงรู้ไหม ถ้ามึงไปกูจะอยู่ยังไง หนูรู้นะ ว่าพี่เป็นห่วง พรุ่งนี้พี่ต้องไปโรงเรียนด้วยนะ หนูเป็นห่วงกลัวครูจะด่าเอา เดี๋ยวหนูจะทำการบ้านก่อนละ เออ เดี๋ยวกูไปนอนก่อนนะ หลับฝันดีนะพี่ ทำการบ้านต่อดีกว่า ในที่สุดก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นอนดีกว่า พี่เจเร็วเข้าสายแล้วนะ เสร็จแล้วเร็วๆ ซักใจอยู่ได้ รอด้วยพี่ โอ้ย สวัสดีค่ะ นี่เจ เธอไปไหนมาทำไมไม่มาโรงเรียนเมื่อวาน คือหนูไม่สบายค่ะ เมื่อวานนะก็บอกนะว่ามาโรงเรียนด้วยกันไม่ใช่หรอ งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวห้องก่อนนะ เจ อย่าเพิ่งไปไหน อยู่กับครูก่อน ครูอ่ะไม่เชื่อหนูก็ได้อยู่ก็อยู่ ใครจะอาสาเอาสมุดไปไว้ที่ห้องพระครู หนูค่ะ จ้านะ เอาสมุดไปไว้ที่ห้องพระครูนะ ค่ะ เอาสมุดไว้ตรงหีบก็แล้วกัน น้า ตอนนี้กำลังแย่แล้ว มีอะไรหรอ มีคนบ้าเข้ามา โรงเรียน มันมาจับพี่เธอเป็นตัวประกัน เดี๋ยวเราจัดการเอง เธอไม่ต้องห่วงนะ แต่ว่าตัวประกันเรารู้เราจะจัดการเอง นะช่วยกูด้วย หยุด อย่าขัดขืน อยากตายหรือไง นี่พี่ใจเย็นก่อน นี่มันเรื่องรายการ ถ้ามึงเข้ามาใกล้นิดเดียว พี่มึงตาย พี่ใจเย็น พี่มีอะไรก็ค่อยๆเล่ามาเถอะ ถ้าพี่จะเอาพี่ของหนูเป็นตัวประกัน ทำไมพี่ไม่เอาหนูเป็นตัวประกันแทนอ่ะ แล้วก็ปล่อยพี่หนูไปซะ นะ บ้าไปแล้ว พี่จะเอายังไง ตกลง ฉันจะปล่อยอีนี่ไป ไป พี่บอกมาว่าพี่ทำแบบนี้ทำไม ฉันจะเล่าให้ฟัง ที่ฉันต้องทำแบบนี้ ก็เพราะว่าพี่เธอน่ะ ทำให้ฉันขายหน้าในโรงเรียนนี้ไง ฉันเคยเป็นศิษย์เก่าได้ถูกแบนจากโรงเรียนนี้ ก็เพราะว่า มันหาเรื่องฉันก่อนไง พี่ไม่เป็นไรนะ แล้วเจมันทำอะไรให้พี่เหรอ ถึงขัดแย้งกันแบบนี้ มันใส่ร้ายฉัน ได้ทำลายชีวิตฉัน มันดูถูกได้เหยียดหยามนินทาฉันมาตลอด พี่ใจเย็นก่อนนะ ยังไงหนูก็จะช่วยแก้ปัญหาให้พี่เองนะ ขอบใจนะ ฉันต้องไปก่อน เย้ ในที่สุด เธอก็ทำให้เขาใจเย็นแล้วเย้ ตบมือตบมือตบมือ
ตบมือตบมือตบมือ
โอ้ สุดยอด เธอกล้าหาญจริงๆ กูขอโทษนะ กูผิดไปแล้ว ให้อภัยกูเถอะ เรื่องที่ผ่านมา ฉันจะให้อภัยแกนะ ถึงแกจะเกลียดฉันอยู่ก็ตาม ยังไงก็ขอบใจเธอนะ ที่ทำให้เราปรับความเข้าใจกัน งั้นฉันไปก่อนละ ขอโทษนะ ที่พี่เอาเรื่องแย่ๆมาให้เธอ ไม่เป็นไรหรอก เราไปดีกว่า นะ พี่จะเอาสมุดที่พี่เขียนให้น้าอ่านนะ แล้วพี่เขียนในสมุดว่าอะไรหรอ พี่ ลองอ่านใจความที่พี่เขียนนะ จ้ะ น้อง พี่ขอโทษที่เอาเรื่องเดือดร้อนมาให้น้องนะ พี่อยากจะบอกให้ทุกๆคนว่าพี่ขอโทษ ขอโทษที่ทำให้ทุกๆคนแตกแยกเพราะพี่ ขอโทษที่ทำให้คนในชุมชนนี้แบ่งแยกชนชั้นกัน ขอโทษที่พี่ทำแต่เรื่องไม่ดีให้เธอ พี่ขอฝากความหวังนี้ให้น้อง น้องจงทำให้ดีที่สุด เพื่อเราและทุกๆคน ให้ทุกคนมีความสุขและทดแทนสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิต พี่ สู้ๆนะ พี่เป็นกำลังใจให้ พี่ต้องไปแล้ว สิ่งสุดท้ายเราก็ขอขอบคุณที่ให้โอกาสกับพวกเรามาโดยตลอด เราเชื่อมั่นว่าเราได้ทำสิ่งที่เราคิดและฝันด้วยความจริงใจ เราเชื่อสักวันหนึ่ง เมื่อเราได้ทำสิ่งนั้นแล้ว เราก็จะประสบความสำเร็จ สุดยอดมากเลยนะ ชอบเรื่องราวที่แชร์ประสบการณ์เธอมาก โอ้ ฟังแล้วประทับใจมากเลยครับพี่เจบี ยังไงเราก็ขอบใจนายมากนะ ที่ทำให้เรามาเจอพี่เจบี พี่แกเหมือนพี่เจไม่มีผิดเลย แน่นอนอยู่แล้ว ก็พี่เจบีคือพี่เจแหละ โอ้ครับพี่เจบี วันนี้อากาศดีเนาะ คราวหน้าเราก็จะชวนเธอมาอีกนะ ขอบคุณพี่
ขอบคุณพี่
ที่ให้โอกาส
ที่ให้โอกาส
กับหนูและทุกๆคน
กับหนูและทุกๆคน
เป็นยังไงกันบ้างความรู้สึกที่ได้มาทำซีรีส์ Minecraft
ก็บอกเลยคำเดียวว่ามันสุดยอดไปเลย
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะ แต่ก็ขอมายุ่งหน่อยก็แล้วกัน
เออ ก็สุดยอดทางมือตัดต่อ
อืม ใช่
เด่นนำคือกูทางมือเอฟเฟกต์อีก
กูด้วย
ปากเสียงก็ม่วนได้ ตัวละครสอบก็ปอนาฮัก ทั้งกูทั้งนาวันเจบีบอกคำเดียวสุดยอด
นี่แหละครับก็คือ JBXOV1 อยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมบ้าง
แต่กูไม่ชอบ
เฮ้ย
กูพูดเล่น
แซวอยู่ได้
<laughs> คำนี้ตลก คำนี้ตลอดเลยนะ เอ
หัวเราะทำไม ไปละไม่ได้ละ
มีคนบอกว่าทำไมนาวันพากย์เสียงเหมือนเอ
ก็คือพรสวรรค์ครับท่านผู้ชมพากย์เสียงแล้วก็เหมือนกันใช่ไหม JP Go เราขอตัวลาก่อนนะ เราขอตัวลาก่อนนะ
เราขอตัวลาก่อนนะ
บ๊ายบาย
ไม่เห็นเหมือนสักนิด
บ๊ายบาย